สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการฉายศึกรถไฟสู่นิรันดร์ฉบับพิเศษ ตัวละครหลักที่โดดเด่นเลยในภาคนี้ ก็คือเรนโงคุเคียวจูโร่ แต่แน่นอนว่า เพื่อนๆก็คงรู้จักกับลูกพี่เคียวจูโร่กันดีอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ แต่ก็ยังมีอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่มีกระแสมาแรงไม่แพ้กันเลย ต่อให้เขาจะไม่ได้มีบทเลยก็ตาม นั่นก็คือเรนโงคุชินจูโร่พ่อของเคียวจูโร่ ถึงพ่อแกจะไม่มีบทสักเท่าไหร่โผล่มานิดๆหน่อยๆเท่านั้น แต่ก็ทำเอาแย่งซีนกันไปเต็มๆ ในวันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับคุณพ่อชินจูโร่เพิ่มขึ้นกัน หลายๆคนที่ตามแค่ในอนิเมะก็คงรู้จักกับเรนโงคุชินจูโร่ในฐานะพ่อของเคียวจูโร่ที่วันๆไม่ทำอะไรเลย เอาแต่กินเหล้านอน กินเหล้านอน กินเหล้าแล้วก็นอน วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ดูเป็นคนไม่เอาไหนมากๆ แต่หลังจากที่ศึกรถไฟฉบับใหม่ฉายไปนะครับ ก็ทำเอาเราลืมภาพของชินจูโร่ตอนนอนไปเลย กลายเป็นจำแต่คุณพ่อตอนเท่ๆแทน ซึ่งอาจจะมีคนยังไม่รู้นะครับ เห็นชินจูโร่อยู่ในสภาพแบบนี้ เอาแต่นอนนอนกินเหล้าเนี่ย แต่จริงๆแล้วนะครับ เขาเป็นถึงดีกรีเสาหลักเพลิงรุ่นก่อน เป็นคนที่เสาหลักในตอนนั้น หรือแม้แต่เกียวเมเองก็ให้ความเคารพ ตอนนั้นชินจูโร่อาวุโสกว่าเกียวเมซะอีกนะ แต่พอชินจูโร่ไม่อยู่นะครับ ก็กลายเป็นเกียวเมเนี่ยอาวุโสที่สุดแทน ซึ่งชุดที่ชินจูโร่ใส่นะครับ ตอนที่ยังอยู่ในหน่วยนั้น ถ้าอ่านในมังงะ ก็จะเห็นว่าใส่เครื่องแบบของหน่วยพิฆาตอสูรตามปกติ แล้วก็ใส่ทับด้วยเสื้อคลุมลายเพลิง ที่เสาหลักเพลิงสืบต่อกันมา แต่ในอนิเมะศึกรถไฟฉบับใหม่ จะแตกต่างกันนิดหน่อย จะใส่เป็นชุดกิโมโนแทน แล้วคลุมด้วยเสื้อคลุมลายเพลิง หลักๆก็จะมีสองชุดนี้ เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมว่าเป็นชุดที่ให้ความเท่คนละแบบกันเลย สองชุดนี้เนี่ย ส่วนด้านความสามารถนะครับ แน่นอนว่าชินจูโร่นั้นเป็นถึงเสาหลักเพลิงมาก่อน คงไม่ต้องสาธยายความเทพของคุณพ่อมากนัก ปานเพลิงทุกกระบวนท่า รวมถึงเทคนิคต่างๆ สามารถใช้ได้อย่างชำนาญอยู่แล้ว แค่ได้ชื่อว่าเสาหลักเนี่ย ก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา ส่วนสัตว์ที่ชินจูโร่ชอบเนี่ย ต้องมีหลายๆคนอยากรู้แน่ๆใช่ไหมล่ะ ซึ่งสัตว์ที่ชินจูโร่ชอบนะครับ ก็คือ ไม่มี ใช่ครับ ไม่มี ชินจูโร่เป็นคนที่เกลียดสัตว์เอามากๆ เกลียดขนาดที่ว่าถึงกับห้ามลูกๆของเขาเลี้ยงเลย สงสัยจะเกลียดมากจริงๆนั่นแหละ แต่สงสารลูกเหมือนกันนะ ถ้าอยากเลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงไม่ได้ เพราะว่าพ่อไม่ชอบ แล้วเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าว่า สาเหตุอะไร ที่ทำให้จากคนที่ดูเท่ขนาดนี้ กลายเป็นคนที่วันๆเอาแต่นอนกับกินเหล้า เรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือกลายเป็นหลังเท้าเลย ซึ่งสาเหตุที่ว่านั่นนะครับ ก็มาจากการจากไปของลูกะ ภรรยาสุดที่รักของชินจูโร่ หลังจากที่ลูกะเสียชีวิตด้วยโรคร้าย ชินจูโร่ก็เริ่มหมดไฟในการเป็นนักล่าอสูร ความร้อนแรง ความกระตือรือร้นที่เคยมี ก็หายไปหมด กลายเป็นคนที่วันๆเอาแต่กินเหล้า งานการไม่ค่อยจะทำสักเท่าไหร่ หรือจะเรียกได้ว่าไม่ทำเลยนั่นแหละ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย แต่ก่อนนี่เป็นคนที่คอยสอนวิชาดาบให้กับลูกตัวเองเลยนะ แต่หลังจากภรรยาเสียชีวิตไป ก็ปล่อยไปแบบตามมีตามเกิด ปล่อยให้ฝึกเองอ่านเอง ไม่สอนละ เพราะจริงๆแล้วนะครับ ผู้ใช้ปราณเพลิงนั้น จะมีคนที่เป็นเสาหลักอยู่ทุกรุ่นทุกสมัย เป็นตระกูลที่มีการสอนสืบต่อกันมาในตระกูลของเรนโงคุ ก็คือจับมือสอนกันมาเองเลยนั่นแหละ แต่หลังจากที่ลูกะตาย ชินจูโร่ก็เลิกสอน ปล่อยให้เคียวจูโร่เคว้งเหมือนทิ้งไว้กลางทาง แต่เคียวจูโร่นะครับ ก็ยังมุ่งมั่น อ่านและฝึกฝนด้วยตนเอง จนขึ้นเป็นเสาหลักเพลิงต่อจากพ่อได้ในที่สุด จากที่พูดไปก่อนหน้านี้ ว่าแต่ก่อนนั้น ชินจูโร่เป็นคนที่น่าเคารพมากๆ บรรดาเสาหลักทุกคนต่างเคารพนับถือกันทั้งนั้น เรามาดูกันดีกว่าว่า ชินจูโร่เคยทำผลงานอะไรไว้บ้าง ในสมัยที่ยังอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูร ก็จะมีผลงานที่เพิ่งเปิดเผยไปเมื่อไม่นานมานี้ ในศึกรถไฟฉบับใหม่ นั่นก็คือการช่วยหญิงสาวกับเด็กคนหนึ่งเอาไว้จากอสูร แต่เรื่องเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้วนะ จนหญิงสาวคนนั้น ตอนนี้กลายเป็นคุณยายไปแล้ว ซึ่งการที่ช่วยเหลือในครั้งนั้นของชินจูโร่ ก็ทำเอาคุณยายตาตึงใจ ขนาดถูกเคียวจูโร่ช่วยไว้อีกครั้ง ก็ยังนึกว่าเป็นชินจูโร่เลย เรื่องราวผ่านไปนานแค่ไหน แต่คุณยายก็ยังจำชินจูโร่ได้อยู่ดี แต่ก็ไม่แปลกเลยนะ ที่คุณยายจะจำผิดเนี่ย ทั้งทรงผม ทั้งหน้าตา รวมถึงท่าจับดาบเนี่ย ก็เล่นเสมือนกันขนาดนั้นอ่ะ ไม่แปลกเลย และอีกผลงานสำคัญที่เปิดเผยในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็คือตอนที่ชินจูโร่นะครับ สังหารอสูรงูเพื่อช่วยโอบาไน ในตอนที่โอบาไนหนีออกจากบ้าน ในตอนนั้น โอบาไนที่หนีออกจากบ้าน กำลังถูกอสูรงูไล่ล่า แต่ก็โชคดีที่ชินจูโร่มาช่วยไว้ได้ทัน ทำให้โอบาไนนะครับ มีชีวิตรอด และเข้าหน่วยพิฆาตอสูร จนสามารถไต่ระดับเป็นเสาหลักได้ในที่สุด อีกทั้งเด็กที่ช่วยเอาไว้ในวันนั้น อย่างโอบาไนนะครับ ก็ยังไปช่วยเหลือผู้คนต่ออีกมากมาย นับไม่ถ้วนเลย เป็นอีกตัวละครหนึ่งเลย ที่ถึงจะไม่ค่อยมีบทสักเท่าไหร่ แต่กลับมีผลงานให้เราได้เห็นผ่านตัวละครอื่นๆ ซึ่งแน่นอนว่า ชินจูโร่ต้องช่วยเหลือผู้คนมามากมายนับไม่ถ้วนแล้วแน่ๆ แต่หลักๆที่เปิดเผยออกมานะครับ ก็มีสองเรื่องนี้นี่แหละ ไม่แปลกเลยนะ ที่แต่ก่อนจะมีแต่คนเคารพนับถือ แต่ถึงชินจูโร่จะเป็นถึงอดีตเสาหลักที่ช่วยเหลือคนมามากมายก็จริง แต่ก็มีวีรเวรวีรกรรมสุดเลวร้ายที่เคยทำเอาไว้เหมือนกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ลูกะเสียชีวิตไปได้ไม่นาน ชินจูโร่ที่จมดิ่งอยู่กับความเศร้า เหล้าก็อยากกิน แต่ภารกิจก็ต้องทำ ก็เลยแก้ปัญหา โดยการเอาเหล้าไปกินตอนทำภารกิจเลยละกัน แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ แต่จริงๆก่อนไปทำภารกิจเนี่ย ก็กินไปแล้วนะ ก็คือเมาก่อนจะไปทำซะอีก ซึ่งปกตินักล่าอสูรนะครับ ถ้าหากเจอกับอสูรเนี่ย ก็จะสังหารอสูรทันทีไม่มีรีรอ แต่กลับกัน ตอนที่ชินจูโร่เมานั้น เขาไม่ได้สังหารอสูรทันที แต่ฟันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทรมานอสูรตัวนั้นไปเรื่อยๆ จนอสูรถึงกับร้องขอให้หยุด จังหวะนี้ คือไม่รู้ใครเป็นปีศาจกันแน่ ซึ่งแน่นอนว่าท้ายที่สุดนะครับ ชินจูโร่ก็ไม่ได้ตัดคออสูรตัวนั้น และปล่อยให้มีชีวิตรอดไปได้ แต่การที่ปล่อยให้มีชีวิตรอดไปได้นั้น กลับส่งผลเสียต่อเคียวจูโร่ลูกของตัวเอง เพราะอสูรตัวนั้นที่เกลียดชังชินจูโร่มากๆ ดันเข้าใจผิดว่าเคียวจูโร่คือชินจูโร่ ก็เล่นซะหน้าตาเหมือนกันขนาดนั้นอะไม่แปลกเลยที่จะจำผิด แค่เห็นสีผมเนี่ยก็เข้าใจผิดแล้ว เคียวจูโร่นะครับ ก็เลยซวย ถูกอสูรตัวนี้หมายหัวแทน เป็นวีรกรรมที่พาลูกตัวเองซวยแท้ๆ ทรมานอสูรเล่นไม่พอ ยังปล่อยหลุดไป จนซวยมาถึงลูกตัวเองอีก แต่สุดท้ายนะครับ เรื่องราวทั้งหมดก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่วีรกรรมของคุณพ่อสุดขี้เมา ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีการทำลายหนังสือที่สืบทอดกันมายาวนาน ในตระกูลของเรนโงคุอีก คือสืบทอดกันมาตั้งนานอะรุ่นก่อนๆคือจดข้อมูลมามากมาย ไม่รู้มีข้อมูลอะไรอยู่บ้าง แต่คุณพ่อแกเนี่ยเล่นฉีกซะหมดเลย จบกันหนังสือที่สืบทอดมานาน ถึงชินจูโร่จะดูปากแข็งก็จริง แต่จริงๆแล้วเขารักลูกทั้งสองคนมากเลยนะ การกระทำบางทีเนี่ย สวนทางกับความรู้สึกมากๆ ทำเหมือนไม่เสียใจ แต่กลับน้ำตาไหลอยู่คนเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ ที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนขนาดนี้ พอรักลูกกะมาก พอจากไปก็เลยเสียใจมาก กลายเป็นคุณพ่อที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จากตอนแรกเนี่ย เป็นคนที่ดูอบอุ่นมากเลยนะ ส่วนถ้าใครอยากดูสุดยอดคุณพ่อ เห็นว่าเสาหลักบิงซูกำลังจะทำอยู่นะ รอติดตามกัน ซึ่งชินจูโร่จะออกมาแย่งซีนในศึกรถไฟอีกไหม เรามารอลุ้นไปด้วยกัน หวังว่าเพื่อนๆจะรู้จักกับชินจูโร่กันมากขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อีกทั้งเด็กที่ช่วยเอาไว้ในวันนั้น อย่างโอเวอร์ไนนะครับ ก็ยังไปช่วยผู้เหลือ ผู้เหลือ <laughs> อะไรวะ ก็ยังไปช่วยเหลือผู้คน ไม่แปลกเลยนะ ที่แต่ก่อนเนี่ยจะมีแต่คนเคารพนับถือ เสียงหาย